มีแง่มุมดีๆให้คนไทยได้ชื่นใจกันอยู่นะคะ วันนี้ค่ะ The Global โควิด สิบเก้า Index หรือ จี ซี ไอ เขาจัดอันดับให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่ฟื้นตัวจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้ดีที่สุดในโลกเนี่ยกรอบแดงขึ้นอยู่อันดับหนึ่งเลยค่ะ คุณผู้ชมสัดส่วนคะแนน แปดสิบสองจุดศูนย์หก นะคะ Top ไฟว์ ค่ะ แน่นอนอันดับหนึ่งประเทศไทย ตามมาด้วยเกาหลีใต้ รัสเวีย มาเลเซีย และไต้หวันนะคะ ส่วนประเทศที่เคยครองอันดับหนึ่งในการรับมือโควิด สิบเก้า อย่างออสเตรเลีย อยู่ในอันดับที่ แปด และนิวซีแลนด์อยู่ในอันดับที่ หก ค่ะ ก่อนหน้านี้เมื่อ สิบสี่ มิถุนายนค่ะ องค์กร Global โควิด สิบเก้า หรือ จี ซี ไอ นี้ก็เคยจัดคะแนนดัชนี และอันดับประเทศที่ฟื้นตัวจากโควิด จัดให้ไทยนี่อยู่อันดับสองของโลกจาก หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ประเทศทั่วโลกนะคะ สำหรับการคำนวณร้อยละเจ็ดสิบ มาจากการใช้ Big Data รวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลรายวันจากฐานข้อมูลทั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ประเทศทั่วโลกค่ะ ส่วนอีกร้อยละสามสิบ เขาอ้างอิงข้อมูลเชิงสถิติอีกส่วนหนึ่งจากดัชนี The Global Health Security Index ซึ่งริเริ่มโดยมหาวิทยาลัย Johns Hopkins University จากข้อมูล หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศทั่วโลก ย้ำอีกทีว่าไทยอยู่อันดับหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมคะ ในการเป็นประเทศที่ฟื้นตัวจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ดีที่สุดของโลกค่ะ
เออนี่หยกกำลังคำนวณอยู่นะคะว่าใช่อย่างที่เราติดตามกันทุกวันหรือเปล่า
ครับ
ติดเชื้อสะสมเราเนี่ยจนถึงเมื่อวานเนี่ย สามพันสองร้อยเก้าสิบสอง
ค่ะ
รักษาหายถึง สามพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะคุณผู้ชมคะ ซึ่งถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ค่ะ เรารักษาหายสูงจริงๆนะคะสำหรับจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมดนะคะ